มาแล้วค่ะที่นี่นะคะคือพิพิธภัณฑ์ไทย-ยวน บ้านหนองกระเบียนอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีสำหรับวันนี้สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะอื่นนะคะเราก็ต้องมาทำการลงชื่อเยี่ยมเข้าชมพิพิธภัณฑ์นะคะไม่เสียกระตังสักบาทค่ะแล้วมีแต่ของที่เราแบบว่าหาดูยากๆมากทุกคนดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างอ่าอันนี้ก็จะเป็นเรือนะคะสำหรับที่เขาใช้ขายของกันในสมัยก่อนๆนั่นเองนะจ๊ะแหมพูดแล้วก็คิดถึงสมัยก่อนมากๆเลยนะคะเหมือนจะเกิดทันจะเกิดไม่ทันอ่ะไปกันต่อเลยค่ะเราก็จะมาดูเครื่องมือทางการเกษตรของชาวบ้านสมัยก่อนกันนะจ๊ะต่อไปก็เป็นเครื่องผัดสีผัดนะคะหรือเครื่องนวดข้าวนั่นเองนะคะหูทั้งเกวียนทั้งอะไรเอ่ยเยอะมากๆเลยนะคะอธิบายไม่ถูกเลยว่าคืออะไรบ้างไว้มาเยี่ยมชมเลยค่ะเอ๊ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะโกดปะคะมีโกดปะคะถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะคะโอ้ยน่าจะไม่ใช่นะคะต่อค่ะเดี๋ยวเราไปดูของโบราณนะคะที่
ก่อน เดี๋ยวเราไป ต่อไปนะคะ อันนี้ค่ะอันนี้ เอาไปกัน
อาจจะเป็นของที่เขาขุดขึ้นมาได้เนาะแล้วก็นำมาไว้พิพิธภัณฑ์นะคะเขามีสร้อยกำไลนะคะหินโหหลายอย่างมากเลยส่วนตัวเป็นดูไม่ค่อยเป็นนะคะพี่ๆคนไหนที่พอดูเป็นก็มาเยี่ยมชมได้คือเยอะมากๆเลยค่ะมีทั้งถ้วยชามรามไหกระบอกน้ำกระติกน้ำหมวกทหารอะไรเยอะมาก
ทั้ง
โอ้ก็คือเยอะมากจริงๆเท่านั้นแหละค่ะแล้วก็บรรยากาศภายในพิพิธภัณฑ์ก็กว้างขวาง
ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูวิธี
ลมเข้าดีการใช้ชีวิตของชาวบ้านสมัยก่อนนะคะอันนี้เป็นเรือนเพาะชำนะคะแต่ไม่ได้เข้าไปดูนะคะเพราะน้องไก่ไม่อยู่ไปหาข้าวกินกันนะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายน้องไก่มาอันนี้นะคะก็จะเป็นใต้ถุนบ้านของชาวสมัยก่อนเนาะก็จะมีการตำข้าวกันผมจะบอกว่าสากแอบหนักอยู่ค่ะดูหน้าด้วยไม่เล่นนะคะคุณแม่ไปกันต่อค่ะเดี๋ยวก็จะพาไปดูนะคะ ที่ตำข้าวนะคะหรือว่าเรียกไม่ถูกเลยนี่น้องไก่มาแล้วจิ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 ้วขอหน่อยพี่ๆคนไหนนะคะได้มาก็อย่าลืมมาจุดนี้นะคะก็คือมาลองตำกันจริงๆนะคะว่าเอ้ยเขาตำกันยังไงนะทำให้รู้เลยนะคะว่าการตำข้าวนั้นของชาวบ้านสมัยก่อนเขาทำได้ยากเย็นแสนเข็ญมากทุกคนกว่าที่เม็ดข้าวจะเทาะออกจากเปลือกนะคะคือแบบรู้สึกว่าอยากกินข้าวให้หมดทุกมื้อเลยขอขอบคุณชาวนามากๆเลยนะคะที่ทำให้เราได้มีวันนี้เนาะให้มาลองตามกันนะคะต่อไปนะคะสุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวมาดูเครื่องมือพิพิธภัณฑ์ชาวบ้านนะคะว่าเอ๊ะเขามีเครื่องมืออะไรบ้างแล้วเครื่องมือเยอะมากอันนี้มันยังเก็บไม่หมดนะทุกคนว่าพี่ๆเข้ามาดูได้เลยนะอันนี้ทำคลิปแบบว่าเล็กๆย่อๆเองแต่ข้างในคือของเยอะมากดูค่ะเครื่องมือโอ้ my god เยอะมากเลยจริงๆหนูนะคะก็ขอเป็นตัวแทนลูกๆหลานๆรุ่นหลังนะคะขอขอบพระคุณท่านที่จัดพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นมานะคะได้ให้ลูกหลานได้เรียนรู้กันต่อไปนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ